เส้นทางเดินนี้ ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกข์บรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทางที่พ่อสร้างไว้ ดังคำสอนให้เราได้รู้ ถ้าทุกคน รวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ใครก็ตามจะมาแยกเราไม่มี รอยทางที่พ่อสร้างสรรค์ มุ่งสู่ฝันคืนวันสดใส บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครมีนายจีรชัยมูลทองโร่ยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดรักษาราชการในตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิตนายจรูญชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์พร้อมด้วยนางพิชยาเมืองเนาผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายจิรชัยมูลทองโร่ยปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดรักษาราชการในตำแหน่งอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และนาวาอากาศตรีนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์อธิบดีกรมสุขภาพจิตเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ ในการนี้ได้พระราชทานพระโอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดต่อประเทศชาติแก่ผู้เข้าเฝ้าด้วย จากนั้นทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม โดยมีนายณัชชาจันทพันธ์และนายริชาร์ดเกียร์นี่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วย โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็เลยอึดอัดที่จะอยู่ที่หอต่อเพราะน้องก็คงจะ รักษาจิตใจ
นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมคณะรัฐมนตรีไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติพร้อมคณะรัฐมนตรีและคู่สมรสไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง นอกจากนี้มีคณะบุคคลต่างๆและประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดรวมทั้งชาวต่างประเทศไปลงนามถวายพระพรขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว อาทิพลเรือเอกณอารีนิตผู้บัญชาการทหารเรือและคณะนายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพร้อมคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและคณะผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยและคณะสำนักงานจเรทหารอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและคณะ นายเหงียนเติ๊ดถันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย นายจิลการชงเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย นายกลินเดวิสเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ครอบครัววอเตอร์ชูตจากประเทศเบลเยียม คณะผู้ปกครองและเจ้าหน้าที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี คณะผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น คณะผู้บริหารบริษัทบางจากกรีนเน็ตจำกัด กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบห้า รักษาพระองค์จังหวัดสระบุรี คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี คณะผู้บริหารบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สมาคมแม่บ้าน สาขากรมแพทย์ทหารบก สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะผู้บริหารและครูโรงเรียนวัดโพเกษตรจังหวัดลพบุรี โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครดินแดงสอง ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารรุ่นที่ ยี่สิบสอง มณฑลทหารบกที่ สิบห้า จังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนดำรงวิทยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี สมาคมไลออนสี่แคว นครสวรรค์ และองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกในพระบรมราชูปถัมภ์ ทั้งนี้มีประชาชนบางส่วนได้ใส่เสื้อสีชมพูเดินทางไปยังโรงพยาบาลศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร เพื่อไปแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยไปตั้งจิตอธิษฐานขอพระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ว และมีการสวดพระปริตรโพชฌงค์ซึ่งเป็นบทสวดขจัดโรคภัยไข้เจ็บด้วย ค่ำวันนี้ที่พระอุโบสถวัดพระสิงห์พระอารามหลวงอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นำข้าราชการพ่อค้าประชาชน พร้อมใจใส่เสื้อสีชมพู ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงหายจากพระอาการที่ทรงพระประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่เทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิมแม่ฮ่องสอน บานไม้แงะ ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน พระครูวิรัตวิริยะธรรมโม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดพระธาตุดอยกองมูศึกษา นำคณะมูลนิธิบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแม่ฮ่องสอนและประชาชนในพื้นที่ สวดพระปริตรโพชฌงค์เก้าจบ ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงหายจากพระอาการที่ทรงพระประชวร ทั้งยังได้ร่วมกันเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอทั้งสองพระองค์ทรงเจริญพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน หน่วยงานและจังหวัดต่างๆจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและกิจกรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันนี้ที่วัดหนองบัวอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดตราดจัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีโดยมีภิกษุสงฆ์จากวัดในจังหวัดตราดและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก วันนี้ที่วัดท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครพลตรีมณฑลปราการสมุทรรองเจ้ากรมการทหารสื่อสารเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบเจ็ดสิบปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีข้าราชการทหารและประชาชนในจังหวัดสมุทรสาครจำนวนมากเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีทั้งยังเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วันนี้คณะผู้แทนเยาวชนจากประเทศสมาชิกอาเซียนจำนวน เจ็ดสิบ คนในโครงการอาเซียนเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระยุคลบาทได้ศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนครเป็นวันที่สองโดยได้เรียนรู้งานที่ฐานต่างๆได้แก่ฐานการปรับปรุงบำรุงดินด้วยวิธีธรรมชาติฐานกิจกรรมปศุสัตว์ครบวงจรสามดำมหัศจรรย์ได้แก่ไก่ดำภูพานหมูดำภูพานและวัวดำภูพาน ฐานกิจกรรมเกษตรแบบผสมผสานได้แก่การปลูกพืชเพื่อสร้างรายได้ตลอดทั้งปีและการเลี้ยงจิ้งหรีดมือถือและแปลงสวนส้มตำ ฐานกิจกรรมอุตสาหกรรมในครัวเรือนได้แก่การทอผ้าและการย้อมผ้าคลามและฐานกิจกรรมการประมง นอกจากนี้ได้ไปชมวิถีชีวิตพร้อมลงมือปฏิบัติร่วมกับเกษตรกรต้นแบบในการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขประกอบด้วยความมีเหตุผลความพอประมาณการมีภูมิคุ้มกันที่ดีภายใต้เงื่อนไขความรู้และคุณธรรมไปปฏิบัติจนทำให้มีผลผลิตและมีรายได้ตลอดทั้งปีมีอาหารเพียงพอมีความมั่นคงในชีวิตและครอบครัวรวมทั้งมีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลและแบ่งปันให้กับผู้อื่น สำหรับโครงการอาเซียนเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพระยุคลบาทหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้นในนามรัฐบาลเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเยาวชนอาเซียนในการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้เพื่อการพัฒนาสู่ความยั่งยืนในอนาคต รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบถุงยังชีพของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยให้แก่ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายธนาคมจงจีระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ให้การต้อนรับและร่วมมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยที่หมู่บ้านหนองไผ่และที่วัดหนองละมาน จังหวัดนครสวรรค์มีพื้นที่ประสบอุทกภัยใน สิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยสี่ ตำบล เก้าร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน สองหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบสาม ครัวเรือน ราษฎรเดือดร้อน แปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน โดยในส่วนของอำเภอท่าตะโกได้รับผลกระทบ สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสิบ หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน หกพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือน ซึ่งมีบ้านเรือนทรัพย์สินตลอดจนพื้นที่ทางการเกษตรของราษฎรได้รับความเสียหายจำนวนมาก ที่ผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์ได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยแล้วบางส่วน เนื่องในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พสกนิกรทุกหมู่เหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ค่ะเนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปีนะคะ ก็ท่านทรงทำงานมาเหนื่อยหนักเพื่อประชาประชาชนมามากนะคะ ก็อย่างเช่นการทำเขื่อนในการกักเก็บน้ำแล้วก็ไว้ใช้ในยามหน้าแล้งในช่วงที่มีปัญหาน้ำท่วม หรือว่าเกิดปัญหาภัยแล้งค่ะ ท่านทรงทำงานเหนื่อยมามาก อยากจะขอให้พระเจ้าอยู่หัวอยู่กับเรา ยาวนานแล้วก็เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับเรายืนนานต่อไปค่ะ
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวมรวมถึงประเทศชาติต่อไป
การสร้างสรรค์แผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง หรือการช่วยตัวเองในปัจจุบันนี้ เห็นว่าจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องทำความสงบให้เกิดขึ้นก่อนโดยเร็ว เพราะถ้าความสงบยังไม่เกิด เราจะคิดอ่านแก้ปัญหา หรือจะรวมกำลังกันทำการงานช่วยตัวเองได้ไหม ความสงบนั้นภายนอกได้แก่สภาวะการเรียบร้อยเป็นปกติ ไม่มีความวุ่นวายขัดแย้ง ไม่มีการเอาเปรียบ เบียดเบียน หรือมุ่งร้ายทำลายกัน ภายในได้แก่ความคิด จิตใจที่ฟุ้งซ่านหวั่นไหว หรือเดือดร้อนกระวนกระวาย ด้วยอำนาจความมักได้เห็นแก่ตัว ความร้ายกาจเพ่งโทษ ความหลงไหลเห่อเหิม อันเป็นต้นเหตุของอกุศลทุจริตทั้งหมด การทำความสงบนั้นต้องเริ่มที่ภายในตัวในใจก่อน เมื่อภายในสงบ ความคิดจิตใจก็ตั้งมั่น สามารถคิดอ่านด้วยเหตุผล ความละเอียดรอบคอบ และสามารถค้นหา จำแนกข้อเท็จจริง ถูก ผิด ดี ชั่ว ได้โดยกระจ่างและถูกต้อง จึงเกื้อกูลให้บุคคล ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีที่งาม ตามแนวทางที่สุจริตเหมาะสมได้ และย่อมจะส่งผลสะท้อนถึงภายนอก ให้มีความปกติเรียบร้อยด้วย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ